แล้วทำไมวงจรพลังงานถึงมีความสำคัญ ข้อหนึ่งคือการรักษาความสมดุลของชีวิต เพราะถ้าเราหยุดให้พลังงานหยุดหมุน เกิดการติดขัดหรือการขาดแคลนในชีวิต เวลาเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามีอุปสรรคมากๆค่ะ เราลองหาวิธีในการช่วยเหลือคนอื่น หรือให้สิ่งดีๆกับคนอื่นดูสิคะ แล้วความติดขัดหรืออุปสรรคในชีวิตเนี่ยมันจะคลี่คลาย ข้อสองคือการเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ คือการที่เราให้ออกไปอย่างต่อเนื่อง และรับกลับเข้ามาด้วยความเต็มใจ พลังงานก็จะไหลเวียนหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เราก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ข้อสามคือการที่เราได้เชื่อมโยงกับผู้อื่น ทุกครั้งที่เราให้ออกไปเนี่ยเป็นการที่เราได้เชื่อมโยงกับผู้คน แล้วก็พลังงานในจักรวาล ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ขอเสริมอีกนิดนึง ในมุมกลับกัน การที่เราให้โดยหวังสิ่งตอบแทน คือการ expecting something in return จะทำให้พลังงานนะคะหยุดหมุน เพราะว่าเรายึดติดอยู่กับการให้โดยมีความอยากได้อยู่ในนั้น สรุปเชิงลึกนะคะ กฎนี้ไม่ใช่กฎเชิงจิตวิทยา แต่เป็นหลักการทางจิตวิญญาณและจักรวาล การให้และการรับเนี่ยเป็นวงจรพลังงานที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง การให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจและการรับด้วยความเต็มใจและซาบซึ้งขอบคุณ จะเท่ากับการสร้างสมดุลในชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ทุกการกระทำที่มาจากความรักและความเมตตา จะทำให้เราอะค่ะเชื่อมโยงกับจักรวาลและผู้คน ซึ่งทำให้เกิดการเติบโตทั้งภายในและภายนอก หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกฎแห่งการให้และการรับในเชิงพลังงานได้มากขึ้น และหายสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชีวิตมันถึงติดขัดมันถึงมีอุปสรรค เพราะว่าเราหยุดการหมุนเวียนของพลังงานแห่งการให้และการรับหรือเปล่า ที่สำคัญการให้โดยคาดหวังสิ่งตอบแทนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดพลังงานติดขัดและขาดแคลนในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เข้าใจกฎแห่งการให้และการรับแล้ว เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์และความสมดุลมากขึ้นในชีวิต แล้วก็หยุดวงจรการขาดแคลนได้แล้วนะคะ